大家好。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดผลไม้ พร้อมกับยกตัวอย่างประโยคให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปดูกันเลย
水果水果 ผลไม้
ซีกัว ซีกัว แตงโม หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน มู่กัว มู่กัว มะละกอ เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วยหอม
菠萝，菠萝 สับปะรด 芒果，芒果 มะม่วง 莲雾，莲雾 ชมพู่
山竹 มังคุด 荔枝 ลิ้นจี่
เยจือ เยจือ มะพร้าว
橘子橘子 ส้ม 草莓草莓 สตรอเบอรี่ 菠萝蜜菠萝蜜 ขนุน
龙眼 ลำไย 红毛丹 เงาะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้บทสนทนาภาษาจีนในหมวดผลไม้กันค่ะ
你喜欢水果吗？คุณชอบทานผลไม้ไหมคะ
我喜欢吃西瓜。ฉันชอบกินแตงโม
你喜欢吃榴莲吗？คุณชอบทานทุเรียนไหม
不太习惯味道很大 ไม่ค่อยคุ้นเคย กลิ่นมันแรงมาก
红毛丹很好吃。红毛丹很好吃 เงาะอร่อยมาก
芒果也很好吃。มะม่วงก็อร่อย
泰国水果很多 ประเทศไทยมีผลไม้มากมาย
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าซือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ